สวัสดีค่ะ ค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภัค วรกิจศิรินะคะ ค่ะ วันนี้นะคะมีคุณพ่อคุณแม่สอบถามเข้ามาในเพจนะคะ ในช่วงที่เรียนออนไลน์นี้สอบถามกันมาว่า ลูกนะคะพร้อมที่จะเข้าป.1 กันหรือยังนะคะ หรือว่าเรามีวิธีการที่จะเตรียมความพร้อมคุณพ่อคุณแม่ ในการที่จะให้ลูกเข้าป.1 ได้โดยวิธีใดบ้างนะคะ มี checklist ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้มาไลฟ์ด่วนกันนิดนึงนะคะ อันดับแรกการที่เตรียมความพร้อมดูว่าลูกเราพร้อมที่จะเข้าป.1 นะคะ 1 เราก็ต้องดูน้ำหนักดูส่วนสูงนะคะ ดูสภาพร่างกายลูกนะคะ โดยที่แบบว่าน้ำหนักส่วนสูงก็ต้องตามเกณฑ์เลี้ยงลูกตามวัยนะคะ น้ำหนักเช่น เราจะแบ่งเป็น อายุ 2-6 ปีนะคะ ใครมีคำถามก็ทิ้งเอาไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ อายุ 2-6 ปีนะคะ เราก็จะคำนวณตามสูตรน้ำหนักได้นะคะ เช่น อายุเป็นปีคูณ2บวก8กิโล เช่น อายุ 5 ปีนะคะ ก็คือเอา 5 คูณ2บวก8นะคะ ก็จะตามเกณฑ์ก็คือ 18 กิโลกรัมนะคะ ส่วนถ้าอายุตั้งแต่ 7-12 ปีขึ้นไปนะคะ น้ำหนักตามเกณฑ์ตามอายุก็คือเอาอายุคูณ 7 นะคะ แล้วก็ลบ 5 หาร 2 นะคะ เช่น 7 ขวบช่วงป.1 เนี่ย น้ำหนักตามเกณฑ์ก็จะอยู่ประมาณ 22 กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักลูกเนี่ยจะขึ้นประมาณปีละ 3 กิโลกรัมนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่สอบถามเข้ามาว่าและส่วนสูงตามเกณฑ์เราจะคำนวณยังไงนะคะ ส่วนสูงตามเกณฑ์ เช่น อายุ 2-12 ปีนะคะ ก็คือเอา 6 นะคะ คูณกับอายุเป็นปีบวก 77 นะคะ เช่น อายุ 7 ขวบนะคะป.1 นะคะ ส่วนสูงเนี่ยก็ประมาณ 119 เซนติเมตรนะคะ นอกจากอายุน้ำหนักที่ตามเกณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะดูพวก กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เด็กป.1 นะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยง่ายๆก็อาจจะ ที่จะเข้าป.1 นะคะ สามารถจับดินสอปากกาได้ใช้ 3 นิ้วจับได้นะคะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษได้นะคะ หรือว่าร้อยลูกปัดผ่านเชือกได้นะคะ เป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก หรือว่าหนีบผ้าได้นะคะ ส่วนกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยก็เช่นแบบการออกกำลังกายกระโดดกระต่ายขาเดียวได้นะคะ การออกกำลังกายกลางแจ้งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ที่สามารถฝึกลูกได้นะคะ ส่วนเรื่องที่จะดูว่าปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวว่าลูกเราจะเข้าป.1 ได้ไหมนะคะ เช่นเดินผ่านผู้ใหญ่ก็รู้จักที่จะสวัสดีคุณครูนะคะ ทำความเคารพคุณครูนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เล่นกับเพื่อนได้อย่างเหมาะสม มีกฎมีกติกาที่จะเล่นกับเพื่อนได้ รู้จักขอบคุณ รู้จักขอบคุณเพื่อนรู้จักขอโทษเมื่อไม่ได้ตั้งใจเมื่อทำผิดนะคะอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รู้จักที่จะแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มาดูคำถามกันนะคะและทางด้านภาษานะคะของลูกๆก็คือ สามารถที่จะฟังพูดอ่านเขียนได้เหมาะสมกับวัยนะคะโดยเฉพาะตอนที่จะเข้าป.1 นะคะอันนี้คำถามนะคะเราจะฝึกลูกยังไงเตรียมความพร้อมลูกยังไงนะคะ ที่จะเข้าป.1 โดยที่การฟังนะคะลูกที่จะเข้าป.1 เนี่ยการฟังก็สามารถที่จะ ฟังนิทานฟังเรื่องราวสั้นๆได้อย่างน้อยก็ประมาณ5นาทีนะคะเราก็อาจจะอ่านหนังสือนิทานกับลูกนะคะแล้วก็ถามตอบลูกเป็นการสื่อสาร2ทางนะคะแล้วก็ถามลูกมีการเปรียบเทียบเช่นดูเรื่องกระต่ายกับเต่าใช่ไหมลูก ตัวอะไรนะที่เคลื่อนไหวช้าเหมือนอะไรนะลูกช้าเหมือนเต่าอย่างเงี้ยค่ะดุเหมือนอะไรลูกดุเหมือนเสืออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเปรียบเทียบแล้วก็ถามลูกให้ลูกเล่าเรื่องได้นะคะ การพูดลูกก็สามารถเล่าเรื่องสื่อสารตอบกับเราได้นะคะโดยที่เราก็อาจจะเตรียมความพร้อมลูกอาจจะถามลูกว่าเอ๊ะวันนี้หนูคุยกับเพื่อนคนไหนบ้างเพื่อนชื่ออะไร แล้ววันนี้ตอนกลางวันหนูกินข้าวอะไรบ้างลูกอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกับลูกนะคะ และสำคัญก็คือภาษากายก็ต้องโอบกอดลูกนะคะแล้วก็มีการยิ้มให้ลูกชื่นชมลูกนะคะการที่จะทำให้ลูกรักกันไปโรงเรียนเนี่ย เราก็ต้องสร้างทัศนคติที่ดีให้กับลูกนะคะเช่นให้ลูกสนุกกับการเรียนนะคะ เราก็ต้องผ่านกิจกรรมให้ลูกร้องเพลง เกี่ยวกับแบบการชอบโรงเรียนผ่านกิจกรรมการนับตัวเลขซึ่งแบบปกติเด็กวัยที่จะเข้าป.1 เนี่ยเขาก็จะนับเลขได้ประมาณ1ถึง10ก็ฝึกเพลง พวกเพลงภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการนับตัวเลขก็ได้ลูกก็จะได้สนุกนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมให้ลูกนะคะส่วนเรื่องการเขียนเด็กที่จะเข้าป.1 นะคะอายุประมาณ7ขวบก็จะเขียนชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลลูกได้ให้รู้จักอักษร อันนี้ก็สามารถที่จะเบื้องต้นที่สามารถที่จะฝึกลูกได้อ่านชื่อนามสกุลลูกได้ชื่อเล่นได้นะคะฝึกเขียนได้นะคะ และ ความรู้พื้นฐานทางด้านวิชาการที่จะขึ้นป.1 นะคะมีหลายคนคุณพ่อคุณแม่สอบถามกันมามากเลยนะคะเช่นสอนลูกว่าอะไรหนัก อะไรที่เบานะคะผ่านการเล่นต่างๆได้โอ้ยก้อนหินนี่มันเป็นไงลูกหนักมากและสำลีเป็นไงลูกเบามากนะคะเราก็จะได้รู้จักการหนักกันเบารู้จักเรื่องสั้นยาวเช่นเชือกนี่มันยาวมากเลยลูกแต่เป็นไงลูกได้นี่มันสั้นนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะผ่านการเล่นได้นะคะทั้งหมดก็ เป็นการผ่านกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ทำเล่นกับลูกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะใครเข้ามาแล้วมาดูตามย้อนหลังได้นะคะพอดีวันนี้มาไลฟ์ด่วนนะคะเดี๋ยวอาจจะมีต่อภาค2นะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่จะเตรียมความพร้อมให้ลูกเข้าป.1 นะคะเช่นการรับส่งบอลนะคะรับด้วย2มือได้นะคะหรือการกระโดดกระต่ายขาเดียวได้อันนี้ก็เป็นการฝึกลูกได้นะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ฝึกให้ลูกแบบถือสีเทียนสีไม้ระบายสี รู้จักชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลได้นะคะ สำคัญคือถ้าจะให้ลูกรักกันไปโรงเรียนก็ต้องพาไปดูสถานที่จริงโรงเรียนจริงเตรียมความพร้อมให้ลูกรู้ว่าป.1 นะลูกหนูจะต้องมีที่นั่งโต๊ะเก้าอี้เป็นของหนูเองห้องเรียนมันจะใหญ่นิดนึงคุณครูเป็นยังไงเราเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้คุณครูหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนชื่ออะไรบ้างก็เตรียมให้ลูกรู้จักไปก่อนนะคะ สำคัญก็คือการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติให้ลูกรู้จักพวกนกเสียงนกรู้จักกลางวันกลางคืนนะคะการที่ลูกจะเข้าป.1 ลูกก็ต้องรู้ว่ากลางวันมันเป็นยังไงลูกมันมืดเอ้ยกลางวันเป็นไงลูกกลางวันมันสว่างกลางวันมันมีอะไรลูกมันมี พระอาทิตย์กลางวันตอนเช้ามันมีไก่ร้องไก่ขันคุณหมอจะพูดผิดไปบ้างนะคะ ส่วนกลางคืนเป็นไงลูกกลางคืนก็จะมีอะไรลูกมีพระจันทร์มีดาวมีนกฮูกอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าจะเข้าป.1 เนี่ยมันก็ต้องรู้จักกลางวันกลางคืนนับ1ถึง10นะคะรู้จักการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นรู้จักแบบบอกคุณครูว่าหนูปวดปัสสาวะหนูปวดอุจจาระรู้จักการถอดกางเกงใส่กางเกงรู้จักความต้องการหนูหิวน้ำค่ะคุณครูอะไรเงี้ยค่ะ รู้จักคำพูดสอนคำพูดให้ลูกที่จะไปพูดกับคุณครูที่โรงเรียนนะคะเรามาดูคำถามกัน ทั้งหมด ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะถามเรื่องพื้นฐานวิชาการเหมือนที่คุณหมอแจ้งไปแล้วนะคะอาจจะสอนเรื่องการวาดรูปแข่งกันวาดรูปก็ได้นะคะ3ขวบวาดวงกลมได้4ขวบวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้5ขวบวาดสามเหลี่ยมได้นะคะอันนี้ฝึกการแข่งกันวาดรูปได้นะคะการเพิ่มลดจำนวนก็ได้นะคะเช่นหนูกินส้ม1ผลแม่ให้อีก1ผลรวมเป็น2ผลอะไรเงี้ยค่ะการเพิ่มการลดได้เช่นหนูมีขนม5ชิ้นแม่ขอ1ชิ้นเหลือขนมกี่ชิ้น4ชิ้นคือการที่ขึ้นป.1 เนี่ยมันไม่ต้อง เรียนรู้ว่าตัวเลขเป็นตัวเช่น1เลข1เลข2เลข3ตายตัว เครื่องหมายบวกอะไรเงี้ยค่ะเราก็คือเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวันชีวิตจริงที่ให้ลูกอาจจะให้ลูกรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ ต่างๆเช่นสัญลักษณ์หน้าห้องน้ำรูปผู้ชายห้องน้ำผู้ชายเป็นรูปผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงการที่จะให้ลูกทิ้งขยะทิ้งลงถังขยะใช่ไหมลูกสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคนแล้วก็ทิ้งขยะลงในถังค่ะก็คือทั้งหมดเรียนรู้ผ่านกิจกรรมแล้วก็ชีวิตประจำวันให้ลูกได้เรียนรู้นะคะสำคัญพาลูกเปิดคลิปวิดีโอให้ลูกเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนจริงที่ลูกจะได้ไปเจอนะคะสถานที่จริงนะคะสำคัญสุขอนามัยให้ลูกฝึกล้างมือหลังจากเข้าห้องน้ำ ล้างมือหลังจากขับถ่ายปัสสาวะนะคะให้สวมหน้ากากอนามัยช่วงโควิด -19 นะคะ เดี๋ยวคุณหมอดูกันนะกินนมรสจืด 2-3 กล่องต่อวันนะคะ ให้ลูกเล่นให้ปลอดภัยวัยป.1 นะคะเช่นเล่นเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นก็ไม่ควรยืนบนชิงช้าไม่ควรเล่นสไลเดอร์แบบขึ้นตรงทางลงเพราะจะอันตรายได้สอนเรื่องความปลอดภัยลูกๆด้วยนะคะทั้งหมดก็เป็นการเตรียมพร้อมลูกใน เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวคุณหมอจะมาพูดเพิ่มเติมนะคะทั้งหมดก็ขอบคุณข้อมูลจากสถาบันแห่งชาติ พัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือภาษากายนะคะโอบกอดลูกยิ้มให้ลูกให้กำลังใจลูกให้ลูกมีทัศนคติในการเรียนที่ดีนะคะชื่นชมลูกที่ความพยายามหนูพยายามมากเลยลูกแม่ชื่นชมหนูหนูเก่งมากแม่ภูมิใจมากที่หนูมีความพยายามร้อยเชือกร้อยลูกปัดจนสำเร็จที่หนูช่วยพ่อแม่ถูบ้านจนสำเร็จรดน้ำต้นไม้สำเร็จล้างรถสำเร็จชื่นชมที่ความพยายามนะคะโอบกอดลูกเยอะๆนะคะและสำคัญบอกลูกว่าหนูทำได้หนูทำได้นะคะชื่นชมว่าให้ลูกรู้ว่าหนูทำได้หนูทำได้สำเร็จนะคะให้เขารักโรงเรียนนะคะถ้าลูกไม่พร้อมลูกก็จะมีพฤติกรรมเช่นแกล้งเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนผลการเรียนตกต่ำไม่อยากไปโรงเรียนกลัวคุณครูนะคะทั้งหมดเราปลูกฝังได้นะคะเดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่นะคะวันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ตามได้ในเพจนะคะ Baby Matter by หมอเหมี่ยวแล้วก็ YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ